ครับต้นบอกมานบอกไม่ใ่ดเลยคเียกอ้เก็คนน้อยครับเอเห็ดไปสิแล้วมันมันมันถึกแล้วมันขึ้นมาได้เนาะเออพอดีพอดีอูืมดีน้อย อสุกก้มแต่หึงเงยยังบ่อหนาอยู่ยังบ่เหลืองอยู่เกี่ยวแล้วมันหนิงอันนี้ไรเกี่ยวหน้ามันนีงก็ได้ทางโพสทางนี้ยังบ่วันชุกเนาะหมู่ไปเบิดแล้วยังเหนือแต่ของเห่าอันนี้เป็นสิเป็นนาทงทีสองสบายดีมือเพื่อนทุกคนเด้อ สบายดี FC ทางไกลทางไกลมันนี้มยาย้ำเบิ่งให้เบิง่งนาถ่งทีสองน,งนี่มองนี่ห้าก็ออกมองหันชุกเลยบรรยากาศก็ค่อนข,อข,อขอ้างสีเย็นๆนจักหน่อยเพราะว่าสีขาวสูรฤดูการเก็บเกี่ยวบางบ่องบางบ่อนเพิ่นกะเก็บเกี่ยว เขาน้าเฮางามอยู่วาพี่น้องหากระสุกให้เดียว <c oughs> บริพอหน้าพ่อตากันดนเติบพเพราะว่าเฮากะทางเฮาเองก็มีเวียกแหนกเล็กน้อยวันนี้กสิมาอัพเดทเขา่า เห็นบ่าพี่น้องงามบ่าวกำลังออกละสูละาบอยู่อันนี้กำลังออกโตนี่เอากล้าเพ่นกล้าในบ้านนี่แหละมาดำเนาะที่แรกว่าสิวาอาหวานแล้วมันบ่ออกนะพี่น้องไ้นี่มันหวานบ่ได้ก็เลยดำก่อนเมุดกล้าประมาณร้อยกว่าหมัดนี่แหละ bò em gì bò cả vô anh đi cầm lăng ui con mù lương bởi lẽ không heo nhăng con mù lương không hao nhăng nhăng kiều cầm แต่กะกำลังออกแต่กะเหมาะกับสภาพอากาศอยู่เนาะอันเคียวๆนี่เป็นข,ข้าเบิดเลยเดี mm ๋ย hmm. วสิพาหล่อเบิง่ง mm hmm. หัวลมออกเลยพี่น้อง mm hmm. วิววิววิวแถว้ว อันนี้สิเป็นหน้าหวานเบิ่งดกับขากได้พี่น้องทงนี้เป็นหน้าหวานเนาะโอ้ Laughter. พระเจ้าพนดีมาจอบปลาซิวน้อยตายกองอยู่ไปลง ang, <ฆ> <Leonardo. S 1> บ่ทันเนาะนี่จะหอยกรบจริเป็นหน้าบ้านเขากะพอได้กริบได้ลิ้มอยู่หน้าหวานเบิดทางนี้ ทึงขึ้นไปหาบองเขาเหลืองๆน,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 นี่นาหวานเบิ้ดในแทบนี่เนาะนี่แทบนี่หน้าหวานเบิดแหละอันนี้หน้าดำาก็พอเบิ่งอยู่มาถึงขันว่างามเนาะพอเบิ่งอยู่ ừ. พอเบิ่งอยู่ก็พอได ตื่มกันบอลเหล็กบอลหน่อยอันนี้จะเป็นหน้าดำของเฮาฝั่งนี้จะเป็นหน้าหวานเหรอหน้าหวานเหรอ หญ้ากะบบ่ข่อยปันใดเนาะเพราะว่าเราได้ฉีดหญ้าไปแล้วเทนึงบางบ่อนมันกับบ่อตายมันบ่ถือขักมันกับบ่อตายกำลังออกมันถือขักมันก็ตายนะพี่น้องเนี่ยหน้าบ่านเบ้ดอะไทีมันนี่ น่าหวานเไปเลยทนะึงจึงมาจอบเธอหนึ่งเนาะผิดสองผิดจึงมาจอบแต่กับบได้สู่อัพให้พี่น้องเบิ่งดอกม,มอื้อมือนี่เลยสิอัพให้พี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นหน้าหวานอันนี้กะค่อนขอ้างในเรื่องอยู่ของเพิ่นอันดึงเหลืองนี่เนาะ ซุกแห้งเลยพี่น้องซุกแห้งก็เกี่ยวบ่ได้สภาพอากาศเห็นบ่ซุกแห้งก็เกี่ยวบ่ได้เพราะซุกกะกับพอดีเกี่ยวเนาะกะเหมาะกับสภาพอากาศอยู่ก็หน้าหวานเฮางามบ่พี่น้องหวานกับดำกับสีแตกต่างกันอยู่เนาะ อันนี้กะชีหวานคือกันได้นี่ข้างๆนี่ก็หวานหวานเบิ้ดนะนี่เหลืองเหลืองนี่แม่นเลยหวานเบิดที่บีนี่พี่น้องเห็นบ่คิวเคียวนี่เป็นของเฮาเนาะคิวเคียวนี่เมนของเฮาเบิดแหละอ่ะเหลืองๆหลือัอ่นะโบเมนมองได้เหลืองๆเลยมันโบเมนรถพี่น้องมองได้คิวเขียวเลยเมนของเฮาเบิดโอ้ไม่นี่กะ มาเก็บภาพบรรยากาศกับผีกับน้องเนาะกับไ่ได้เจอบ่ได้เจอกันโดนเติบน้ำหวานน้หวานี่้พี่นอ้องเอ้ยมันก็หวาดเหมกันเนตัวนี้คือน้ำโบ๊ บนมาตกน้ำรุ้เลยนี่แม่อลีน้ำรุ้อี๋ปุ้นปุ้งประหอดมองเลืองๆกันนะพูดเลยพี่น้องข่าวนาหวานเฮาการออกห่วงออกอยังกะถือว่าค่อนข้างพอใจใน,น้อยหนึง <laughs> ถ้าเบิกบาดเก็บเกี่ยวเนาะอันนี้ยังพรท่านได้ด่วนสรุปเพราะว่าบาดเก็บเกี่ยวมันกับโบน,น่พี่น้องเกี่ยวกับห่วงกับยังมันเนาะถ้าเบิกแบบเก็บเกี่ยวว่ามันจะเป็นบาดใดอีกอันนี้มันบรท่านได้ก้มเนาะพี่น้องกับยังว่าเฮายังผลชำระเฮาอยัง,อยงบรท่านหอดเต็มร้อยเนาะถ้ามันก้มมากมันชี้เพิ่มเพิมอก็เออเฮาจังสีสรุปได้ว่าพ้นชำรจเฮาในเต็มร้อย แต่ตอนนี้ยังซีกระดูกระเด่ยเห็นบ่วอันขาวๆค่ะก็มีหน้าว่านเบิดทีบได้พี่น้องนี่ดำแต่ส่วนทางไตปูนปนูโอเคแล้วพี่น้องสำหรับการเก็บบรรยากาศในทีให้น้องเบิ่งกะหรือว่าพาพี่น้องมาเบิ่งให้เบิ่งนาถงที่สองกะค่อนข้างสีพอใจในน้อยนึงเนาะเอาไว้เมือ่อนาพ่อกันใหม่พี่น้อง ไปเลยเด้อบายบาย